เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมเอาละครับคลิปนี้นะครับมาอยู่กับงานก่อสร้างนะครับก็วันนี้ครับเราจะพาทุกคนเอาเทรลเลอร์ครับไปขน วัสดุก่อสร้างนะครับผมอ่าไปขนพวกแผ่นเหล็กพวก อุปกรณ์ก่อสร้างนี่แหละนะทุกคนนะนะครับนี่ก็มาสองคันนะครับ วันนี้มาวิ่งกับ เอส เจ็ดร้อย ครับเป็นตัวสิบสองล้อนะครับแต่ว่าของเราขับเป็นฟูโซนะครับนี่เลยนะฮะเป็นฟูโซรุ่นเก่านะทุกคนนะแต่ว่าเราก็เอามาจัดทรงใหม่นะครับให้มันดูแบบ น่าขับน่าเล่นนะทุกคนนะนี่ครับก็มันจะใหม่อยู่นะทุกคนนี่สียังใหม่อยู่เลยอ่ะทำสีใหม่นะฮะ ก็เป็นสีคลีนครับสีขาวนะครับ แต่งมาคลีนๆนะครับนี่ โอเคเป็นรถบ้านๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเอาวัสดุก่อสร้างนะครับมาส่งตรงลานตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เพิ่งถมที่เสร็จนะทุกคนนะก็คลิปเมื่อวานนะครับอ่ะถ้าใครได้ดูก็น่าจะจำได้อยู่นะครับ วันนี้ก็มากับเสี่ยปาล์มนี่แหละนะครับนี่เลยนะฮะงานเสี่ยปาล์มครับรับเหมากับเสี่ยปาล์มแล้วกันนะครับช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวเราเอ่อไปเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาไอ อุปกรณ์นะครับผมอยู่ที่โกดังนะ ไป เราไปกันเลยดีกว่า นำไหม
ไปครับ
อ่านำไปเลยแล้วกัน นำเลยครับนำเลย นี่ออกงานแรกครับผม เทเลอร์เทเลอร์หางตัดนะครับไปขนแมคโครนะ เอาไว้เอาไว้ขนแมคโครนะครับ
ได้ครับ คันหลังก็จะเก่าหน่อยนะครับทุกคน
เท่าธรรมดาครับผมผมไม่มีตังค์ซื้อเนาะ
<laughs>
<laughs> เราไม่มีตังค์ซื้อนะครับเราก็ต้องแบบขับรถเก่า นี่ คันหน้านี่แบบตามไม่ทันหรอกนะครับของผมเป็นยัดไส้มาไง อันนี้ไปยัดเครื่อง ยัดเครื่องสามแปดศูนย์มานะครับ
อันนี้สี่ร้อยยี่ครับคันนี้
เครื่องตัวแรง อ่ะเดี๋ยวจะแซงสี่ร้อยยี่ให้ดู เอาเปล่า
มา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 
เอ้ยห้ามห้ามปาดนะห้ามปาด อันนี้อันนี้ห้ามปาดนะ สมจริงครับสมจริง อ่าดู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 เขาขับดูดูดู เอ้ยเดี๋ยวแซงสี่ร้อยยี่ให้ดูครับ นี่ระยะทางมันจะพอปะเนี่ย อะไรแล้วจะกินเลนแล้วจะกินเลนทำไมนี่
เฮ้ยลุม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 
หลุมอะไร
ลุม
เชี่ยมากเลย โอ้ เนี่ยเห็นไหม
ผมหลบหลุมเมื่อกี้หลุมหลุมใหญ่เลย
ตายแล้ว โอ้วิ่ง
<laughs>
อันนี้ไงหนีเราไม่พ้นไง โทษทีครับรถพี่รถพี่มันแรงกว่านะน้องนะ
เดี๋ยวต้องเจอฟูโซ่สนิมเรานะ
มาครับเอาตรงไหนครับอ่าเดี๋ยวให้ไปกลับรถก่อน
มาครับ
ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยชนกระจกเว้ย
ไม่ได้ชน
อ่าเดี๋ยวเราจะขับจอดฝั่งนี้แล้วกันจอดข้างๆรถเราครับนี่สามหกชนใต้ครับ โอ้โหโคตรเท่อะ เท่เกินนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวคลิปหน้าครับเอาไปขนดินนะ ไอ้ไอ้นี่ไปไม่รอเลยวะ
<laughs>
โอ้โห
ไม่รอแล้ว
มามามา เอาอะไรไปอ่ะเอาอันนี้เหรอเดี๋ยวพี่เอาเหล็กไปได้ไหม
ได้แต่ไปเลย
ลืมปลดไอ้ไฟท้ายลงอ่ะ ลืมเก็บไฟท้าย มาครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาเป็นเหล็กไปแล้วกันนะครับ เออเหล็ก เอ้ยทำไมเหล็กพี่มันสั้นกระติ๊ดเดียวเองวะปาล์ม เหล็กเลยนี่
เหล็กกับไม้ไปปูนด้วย
แล้วพี่จะเอาไปไงวะ มันซ้อนกันได้ไหม
ไม่แน่ใจครับ
โอ้ได้ของแบบกระจิกกระจ้อยมาก นี่ เออเราขับไม่เก่งนะทุกคนนะพวกลิฟเรา ต้องค่อยๆไปอ่ะ บางพี่ขับไม่เป็นนะนี่ขับไม่เก่งดิ
ใช่เหรอ
เออ มันงงอ่ะไอ้ล้อเลี้ยวมันงงอ่ะ
ขับยากขับง่ายจะตาย
เออง่ายแต่เองเลย อืมเอาลงเอาลงเอาลงแบบนี้นะ เออ
อ่าชนนะชนนะ
เฮ้ยอันนี้ต้องรัดเชือกไว้ก่อนไหมอ่ะ
รัดก่อนก็ได้กันพี่ไม้ขับแล้วไปชนอ่ะ
เดี๋ยวเราลากมาฝั่งนี้หน่อย ลากเอา <laughs> ลากเอานะ
พี่ไม้ก็ใช้ไอ้นั่นดันนะพี่ไม้
ฮะ อันนั้นมันกลัวมันหล่นว่ะกลัวมันหล่น
ใช้ตัวแหลมๆอ่ะ
รัดเชือกไว้ก่อนรัดเชือกไว้ก่อน แล้วไอเขาเรียกว่าอะไรวะ เออรัดเชือกแหละ
รถสเตย์เหรอ
เออสเตย์เขาเรียกว่าสเตย์ ทีนี้เราจะเอาปูนมานะครับปูนนะ โอ้พวกลิฟต์ก็แบบขับยากนะ ถ้าเองว่างเองก็มาขับช่วยพี่หน่อยเด้อ
ครับผม
ขับไม่เป็นจริงเลย ขับยากเกินเคยเล่นอยู่แต่แบบ เอ๊ะแม่งขับยาก ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ นะเห็นไหม
ก็เลยยกกับมือเลยอะครับ
ใช่ครับยกกับมือเอานะฮะ โอ้ดูดิปั๊ม มันเลี้ยวไปคนละทางว่ะมันทำให้สับสนว่ะไอ้ล้อเลี้ยวมัน
อันเล็กปกตินั่นแหละพออยู่ด้านหลังแล้ว แปลกตาย
ใช่ ใช่มันแปลกตามันสับทำให้สับสนไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงขอใช้สติและสมาธิก่อน
ผลจะเต็มแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่รีบไปพี่เดี๋ยวพี่เอามือยกเลยนี่ อันนี้อุปกรณ์ก่อสร้างครับมีปูนมีเหล็กนะครับ ไอ้เครื่องมือก่อสร้างก็อยู่รถเสียปาล์มหมดแล้ว นะฮะ
ได้ครับ
ไอ้ปาล์มออกไม่ได้ปะ
นั้นมันบั๊กหรือเปล่าติดกับไม้
เอาออกไงนี่
ผมจะเอาบ้านไปได้ไหม ไม่ได้
ไม่มันมันเอาออกไงนี่มันออกไม่ได้ปะ
ไหนลงรถดู ลงรถลงลงลง
เดี๋ยวได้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 
เออได้ได้
ติดติดติดเออแล้วเชือกหน่อย เหลือปูนอีกแท่นหนึ่งว่ะเอ้ยไม่ใช่พาเลท เอาเป็นเอ่อเหล็กไปแล้วกันนะ เหล็กทำไมยาวจังเลยวะ
ไม้
ไม้เหรอ มันยาวอ่ะ
เดี๋ยวผมขน เดี๋ยวพี่ไม้ขนไม้กับปูนแล้วก็ไอ้บ้านนั้นนะ
พี่ชอบเป็นไงก่อน จะไปไงก่อนลูกพี่ โอ้
ไม่ตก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 
เนี่ยปาล์ม มันยาวเว้ยมันยาว ทำไงเนี่ย
ขวางไปเลย <laughs> แต่รถผมไม่ได้ไหมวะไม่ได้ เอาเฉพาะปูนกับไอ้ไอ้ ตู้สี่เหลี่ยมนี่ไปก็ได้
อ่ะได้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  แต่บ้านบ้านน่ะ บ้านจะเอาไปไงบ้านใส่รถพี่ไปไหม
นั่นแหละบ้านจะใส่รถพี่ไม้ไปนั่นแหละ
เออ งั้นเอาไปใส่พี่ด้วยนะ พี่ยกปูนไปใส่รถเองเอาตอนนี้มัน แทงปูนไม่ขึ้นป่ะ
รถผมใส่ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ไม่ไม่พี่ไม้เอาปูนใส่รถพี่ไม้นั่นแหละใส่ได้อยู่
อันงั้น เอาเอาเอาไปซ้อนด้านบนเนาะ เอ็งเอาอะไรไปบ้าง
อุปกรณ์จ้างทั้งหมดเลย
นี่โอ้โห ตรงไหมเนี่ย เฮ้ยตรงเว้ย โอเค ตรงอยู่ตรงอยู่ ถอยถอยถอย
มาเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวผมยกให้อยู่
เฮ้ย
ตามจริงตั้งล่างก็ได้ <laughs> หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ไอ้มันอันนี้ไงมันใหญ่ไง เอ้ยพอดีว่ะ โอเคเดี๋ยวรัดไว้ก่อน รัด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 เชือก เออ มาเลยบ้านมาเลย เออ
พี่ไม่หลบหน่อยพี่ไม่
นะเดี๋ยวนี้หลบให้จับยกแม่งเลย
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ชนรถพี่ไหม
เอาเลยมาเลยมาเลย มีมีมีเอาขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเออพอ พอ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 เบรกเบรกเบรก ไม่ตรงว่ะ ไม่ตรงอ่ะ เอ๊ะวางวางวางก่อนไหม วางนั่นแหละเออนั่นแหละเออวางเลยวางเลยนั่นแหละนั่นแหละได้แล้ว วางได้ไหม
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอ๊ะมันฉลาดว่ะ ดันเข้าไปเลยทีนี้ พอพออีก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 นิดนึงอีกนิดนึงพอพอ เฮ้ย ได้อยู่ เดี๋ยวเราลัดเชือกไปเลย ลัดเชือกดีกว่า โอเค
อยู่ระดับระดับมืออาชีพครับ
เออยอมยอมยอม
ไปครับผม
นี่โอเค ไม่อยากเอาลงเลยว่ะอยากเอาไปถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายก่อนไหม
เออ
<laughs> ไปไป
เอาไปหาที่ถ่ายก่อนก็ได้ ไปถ่ายหน้างานไปไปก่อนเลย
ไปครับผม
ไออุปกรณ์อะไรก่อสร้างครับโอ้เรานี่ใส่แบบเต็มคันอ่ะ ของชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไปแล้ว ยาวๆอ่ะ มันจะยังไงของมันวะน่ะ
<laughs>
โหรถรถไม่แรงอ่ะดิ เลี้ยวไหมน่ะ
รถผมเลี้ยวเร็วได้ครับ
เออจะคว่ำเว้ย <laughs> เลี้ยวเร็วไม่ได้เว้ย อันนี้
จอดตรงไหนนี่ถ่ายรูปตรงไหน
เอาแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวหันหน้าคันนี้อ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 ันนี้
พี่ไม่ถอยถอยเข้าไปหน่อยพี่ไม่
นี่นี่พี่ถ่ายตรงนี้แหละนี่ได้แล้วนี่
อ๋อตัวอาจารย์
เออ ถอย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 ไปต่อดากหน่อย เออ มาครับมาครับโอเค ช่วยปาล์มวิ่งแฟลชผ่านหน้าไปเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนะ เออเอามุมนี้ด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง มุมนี้มืดว่ะปาล์ม ทำไงดี อืม มาจอดข้างๆกันไหม
พี่ไม้ถอยไปที่ผมหน่อย ถ่ายป่ะ
ถ่ายรูปส่งงานก่อน
ไม่ครับใส่ถ่ายรูปปกคลิปครับ <laughs>
ได้ไหม
แป๊บหนึ่ง ใช่ไหมเลี้ยวเลี้ยวมาหน่อย โอเคได้เลย
ได้ไหม
โอเคได้แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายมุมนี้ก่อน อันนี้ก่อนเอาลงต้องแบบถ่ายรูปก่อนให้มันเสร็จสิ้นนะ เออ แล้วก็เอาอันนี้ไปถ่าย อันนี้ นี่ ลืมปรับ เอฟ โอ วี ไว้ถ่ายรูป สักครู่เด้อ อ่ะปรับแล้วนี่หว่า เป็นอุปกรณ์เอ่อ ก่อสร้างอ่ะ
มาพี่ไหม
นิดนึง
กลับมาก่อนเลยเดี๋ยวผมเอาลงให้ยี่สิบ
นิดนึง
จะยี่สิบนาทีแล้วนี่
เอาล่ะ มาได้อยู่ได้อยู่ เอาลงไหมหรือว่าเอาค้างไว้
สิบห้านาที มาเดี๋ยวผมเอาลงให้มา
มามามา เออ ไหวไหมนี่ อันนี้เขาจะทำการก่อสร้างตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดูคลิปหน้า
เอ้ยยังไม่ติด ไม่คลิปหน้าก็สร้างเสร็จแล้ว
อันนี้ ไม่อันนี้อันนี้เป็นแคมป์คนงานป่ะเนี่ย ใช่ป่ะ
เฮ้ยเขียวไม่ติดว่ะ ใช่ใช่
อ่าไปเลยครับเสียบเลยเสียบเลย เลย นั่นแหละสวยงาม
พี่ไม้ไปกลับรถมาหน่อย โอเคได้ได้
แล้วก็ซิ่งด้วยดิ เลย สวยครับ อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวขยับรถมาให้
ครับผม
เอาไม่มีมุมกล้องหน้ารถเหรอปาล์มไม่มี โอ้พวงมาลัย สวยมากเลย เอาไปแก้มุมกล้องหน้ารถเว้ย เออมีไฟเลี้ยวอยู่นี่ว่า อันนี้อันนี้หลายพาเลทด้วยเดี๋ยวนี้ ทั้งเครื่องโม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดู เอ่อ มีพวกอะไรนี่ อันนี้เครื่องปั๊ม <laughs> อันนี้มันมันเครื่องอะไร <laughs> ไอ้ปาล์มเอามาทำไมวะ
นะ
<laughs> ไอ้เครื่องปั๊มอะไรเนี่ยเขาเรียกอะเครื่องลงกลึงอะ
อันไหนอะ เครื่องอัดเหรอ
<laughs> เออ อันนี้แท่นเหล็กแล้วก็ปูน
พี่ไม่เอาเอาลงผมเอาลงไม่ได้อันนี้
อันนี้อ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
อันนี้เครื่องโม่ปูนครับผม อันนี้สามสองศูนย์ แอล เครื่องโม่ปูนแล้วก็ด้านบนมีอะไรอีกวะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อย นี่เครื่อง <laughs> เครื่องสว่านเออได้อาจจะได้ใช้อยู่แบบว่าเอาเจาะไม้อะไรอย่างงี้เจาะเหล็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อะไรวะเนี่ย เศษอิฐนะครับผมเศษอิฐเศษปูนนะทุกคนนะ มาทำไมไม่รู้นะแล้วก็มี กรวยครับกรวย
มันลงอันนี้หน่อยพี่ไหม โอเคไม่ต้องละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถให้ เฮ้ย
เออทำไมเป็นแบบนี้
เป็นไรวะน่ะ เป็นเองมันน่ะพี่ไม่ได้ทำนะเว้ย อันนี้เป็นอันนี้เบาครับอันนี้เบาใช้มือยกได้ครับอันนี้
<laughs>
อันนี้เบา ใช้มือยกได้ มันเป็นอันนี้ไงเป็นกลวยไง โน่น อันนี้ <coughs> อันนี้อะไรวะ อีกนึงอีกนึง เรียบร้อยครับ มาคลิปหน้ามาคลิปหน้าเสร็จแล้วไอ้ไอ้ลานตรงเนี้ย
ใช่ใช่
<laughs>
อ่ะแต่แรกผม
โอเคครับผมอ่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็เสร็จแล้วนะวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าครับ
ใช่ครับ
โอเคไป